วิธีปอกทุเรียนแบบง่ายๆใช้มีดธรรมดาที่เรามีแบบนี้นะ แล้วก็ถุงมือที่เราใช้จับของร้อนในไมโครเวฟ เอาละลูกนี้มันเป็นลูกที่พิเศษมากเลยเพราะว่ามีหกพูเลยลูกนี้นะ อันดับแรกก็ตัดท้ายมันก่อนนะแบบนี้นะปุ๊บเข้าไปตรงนี้ มีกองเชียร์มาอยู่ข้างๆแล้ว ปุ๊บเข้าไปแบบนี้นะ นี่ก็ได้ท้ายแบบนี้ ทีนี้เวลาเราว่าง มันก็เป็นอะไรที่แบบมั่นคงอะนะแบบนี้นะต่อมาก็เป็น ด้านบน ก็ตัดเหมือนกันพี่น้อง หั่นแบบนี้นะ ปุ๊บก็ไป อืม ต้องการกรีดระหว่างพูแบบนี้ ลงไป อ่าก็เจาะตรงนี้ลงไปปุ๊บ ปุ๊บเจาะลึกๆลงไปนะ แล้วก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เป็นการผ่านะพี่น้อง ปุ๊บเข้าไป อ่าระหว่างกลางพอดีเป็นเหมือนกับผ่าทรีกตรงทรีกนะ ปุ๊บเข้าไปก็เห็นเนื้อนะเพราะว่า หกพูเนี่ยมันก็จะชิดๆกันหน่อยนะ ต่อมา ปุ๊บทีนี้ก็ง่ายแล้วนี่ นี่ก็ผ่าแบบนี้ลงไปก่อน ยังไม่เคยได้ทุเรียนหกพูนะนี่เป็นครั้งแรกผ่าทุเรียนหกพู มันก็ง่ายแล้ว อ่า อย่างนี้นะ ทุบเข้าไป ก็ดูเหมือนง่ายไปเลยเห็นไหมพี่น้อง เดี๋ยวมาดูเนื้อด้านในว่าเป็นยังไง นี่ก็กรีด อย่างนี้เข้าไปนิดนึง ปุ๊บด้านนี้เข้าไป ช่วงนี้นะแบบว่าหลายๆคนก็สั่งแบบออนไลน์มานะ ต้องปอกเองอะไรเงี้ยก็ต้องหาวิธีการปอกแบบง่ายๆมาทีนี้ก็ ผ่าระหว่างนี่เลย อืม ปุ๊บ อ่า ก็ได้เนื้อเรียบร้อยพี่น้อง พี่บ่าวก็ขอกระดาษจากที่ร้านมานะ ปุ๊บเข้าไป อือหือ อ่า ปุ๊บเข้าไปหืม แบบนี้เลยพี่น้อง อ่า ปุ๊บเข้าไป นี่ ไม่ยากไม่ยากพี่น้อง
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหมน้องน้อยบอกว่าไม่ยาก อือหืออันนี้ตรงรอยหล่นไปหน่อยนะ
อืม
ปุ๊บเข้าไป
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยเหรอน่ากินไหมลูก อืม ดู ปุ๊บเข้าไป เนื้อแห้งดีพี่น้อง ถ้าเราผ่ากลางมาได้แล้วเนี่ยก็ง่ายแล้ว อืม ทุเรียนเนื้อแห้งนะ แบบนี้นะ แล้วก็ตัดแกมาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเกาะติดกับไส้ของมันนะ สวยทุกภู อืม อ่า โอ้โห อืม
อันนี้เอาไว้อะไรอยู่ครับ
อะไรไว้เอาไว้อะไรเอาไว้กินเลย
อ๋อเอาไว้กินอ๋อ
นี่ โอ้
เอาไว้กินใช่ไหมครับ
เอาไว้กินเอาไว้กิน อืม ใส่ในจานให้เต็มเต็มไปเลยนะพี่น้อง อืม
ไหน
น่ากินไหม
น่ากิน
น่ากินใช่ไหม
ใช่
น่ากินอย่างแรงไหม
น่ากินอย่างแรง
พี่น้องพี่บ่าวก็ใส่จานเรียบร้อยนะเอาทีนี้มาผ่าดูว่าด้านในเป็นยังไงนะ โอ้เป็นแบบนี้เลยนะพี่น้อง ปุ๊บเข้าไป ปุ๊บเข้าไปนะ นี่
นี่ไง
ปุ๊บเข้าไป อืมมีความกรอบหน่อยเนาะ ดูเม็ดไอ้ย่า อืม ดูชัดๆพี่น้อง น่ากินเลย ปุ๊บเข้าไปเนื้อ แบะออกมาเลยแบบนี้ กรอบนอกนุ่มในของแท้เลย รสชาติหวานอร่อยเลยพี่น้องเอาละพี่น้องนี่ก็เป็นวิธีการปอกทุเรียนแบบง่ายๆแล้วก็เป็นการปอกทุเรียนหกภูครั้งแรกในชีวิตเลยนะพี่บ่าวก็ซื้อมาจากร้านพี่หนึ่งนะที่พาไปดูเมื่อวันก่อนเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะเพราะว่าช่วงนี้หลายคนก็สั่งซื้อทุเรียนออนไลน์มานะก็ต้องหาวิธีการปอกที่มันง่ายแบบนี้นะ เอาละแล้วพบกับเมนูการทำอาหารของพี่บ่าวในวันถัดไปนะสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง